ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับมื้อนี้มาฮอดมาถึงแล้วพี่น้องบ่าวทุ่งนาครับ งวดที่แล้ว มาเต็มๆครับพี่น้อง ที่แอดเองนี่ทำ คลิปออกไป ก็มีโชคมีชัยกันหลายๆคู่หลายๆคนครับ วันนี้เราก็มาตามต่อกันอีกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาตามต่อกันอีก เลขสูตรครับพี่น้องสูตรนี้พลาดยากครับ ว่ามันเขาไม่นี่ว่ามันหน่อยๆงวดแล้วพี่น้องแต่ว่าหมึกงวดเมื่อกี้ก็เลยได้ลองเอาไปออก YouTube เบิ่ง กับเขาของเพิ่นอีหลีพี่น้อง งวดนี้ก็เลยได้สิได้นำพาทุกท่านมาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดสดๆกันพี่น้อง อยู่ทงหน้านี่แหละครับสมชื่อบ่าวทุ่งนาเพิ่นนี่แหละครับ ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยและทีมงานครับ มาพี่น้องสีน้ำพาทุกท่านมาพบพ้อกับบ่าวทุ่งนาครับพี่น้องโตเป็นเปลี่ยนครับมื้อนี้ เชิญครับ ไป สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดี
ครับ
ับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
บ่าวทุ่งนานะครับผม
บ่าวทุ่งนาเนาะค่ะแอดมิน
บ่าวทุ่งนาครับมื้อนี้มาพอมาตามหาบ่าวทุ่งนาจนเจอแล้วครับเนาะ
ค่ะ
อ่าได้ถามสอบถามว่าเลขเพิ่นเข้ามาจากงวดนะครับตั้งแต่เฮ็ดมานี่ สูตรนี่พิเศษมาจากทางใดเนาะครับเนาะ
ก็สูตรคำนวณเองเนี่ยแหละครับ
โอ้เป็นสูตรคำสูตรคำนวณเองเนาะครับเนาะ
ครับ
อืมค่ะ
ได้มาคำนวณเอง
เขาตลอดเนาะค่ะเนาะ
เข้าตลอดบ่ครับ
ก็ พอใส่อยู่ครับ
โอ้พอกใส่อยู่แต่
พอใช้อยู่ครับผม
<laughs>
ก็บ่ถึงว่า เขาถึงทุกงวดก็ บางงวดก็มีหลุดคือกัน
ครับผม
จ้าธรรมดา
อืม
อืมธรรมดา
เนาะค่ะเนาะ
ครับ
เนาะครับเนาะ
ตัวเลข
แต่ว่างวดที่แล้วเขาแม่นบ่ค่ะ
งวดที่แรกก็เข้าครับ
โอ้ยค่ะ อยากพา เอฟ ซี มาขอสูตรแม่นๆค่ะ เป็นแนวทางฝากเอฟ
มันงวดก่อนมันจะเป็น
ซี
ครับ
มันเป็นศูนย์ หกแปดบ่ล่ะ
โอ้เอาเบิ่งสูตรนำเพิ่นเนาะครับเนาะเอฟ
ครับ
ซี เพิ่นเขียนให้สูตร
เอาก็ หก เจ็ด แปด เก้าศูนย์หนึ่ง
โอ้นี่เป็นวิธีเขียนสูตร
ครับ มันออกตัวอะไรล่ะฮะ
งวดเมื่อกี้มันออก
ห้าเก้า
เอ่อสุ
หนึ่งห้าเก้า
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 อืม
กับเก้าสองเนาะ
อืมกับเก้าสอง
แม่น
ศูนย์หกแปด
โอ้งวดนั้นออกศูนย์หกแปด
ต่อศูนย์หกแปดมามัน
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับเด้อ เอฟ ซี
จะแบ่งเป็นสองสูตรครับ
โอ
แบ่งเป็นสองชุด
้
แต่แต่ที่จริงก็เน้นชุดนี้ครับ
อืม
ชุดไหนมันถือดูเนี่ยเอาตัวนี้ล่ะติ
ครับ มันจะเน้นเน้นชุดที่สองนี่แหละ
อืม
เด่นครับเด่นของสูตร
โอ
แปดเก้าศูนย์
้
ครับ
ตัวเด่นของสูตรแปดเก้าศูนย์
ตัวเด่นของสูตร ถ้าจับออกมาก็ที่เป็น แปดสอง แปดสาม
อืม
แปดสี่ แปดห้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สาม นี่คือชุดเต็มครับ
อืม
อืมจุดเต็ม
ชุดเต็มนะครับ
นี่ก็ชุดเต็มครับพี่น้อง
ครับ เต็มบนล่างครับ
เต็มบนล่าง
โอ้ที่เต็มเต็มบนรางเนาะครับเนาะอืม
ครับ
อืมครับ
เต็มบนล่างวิ่ง สาม สี่ ห้า
อืมวิ่งสามสี่ห้า
อืม
อืม
ถ้าจับออกมาก็คือ จับตัวเด่นออกมาก็คือ
ตัวเด่นนะครับ
อ่านี่เบิ่งตัวเด่นนะครับ เอฟ ซี บัดนี้ครับ
แปดสาม
อืม
แปดสี่ แปดห้า
แปดห้า
เก้าสาม เก้าสี่
อืม
กับมาน้ำกันเหรอครับ
โอ้ศูนย์สามกับสามหกนี่ แต่ว่า
แต่งวดงวดนี้อยากอยากหนักทั้งบนนะครับ
อยากนักข้างบน
ครับ
วงขีดแดงๆนี่คือ
เออเป็นการนักบน
คือ เด่น
เด่นเด่นพิเศษ
เด่นพิเศษก็คือแปดสาม
ครับ แปดสี่ศูนย์สาม
แปดสี่ สามหก
ศูนย์สามหก
ศูนย์สาม
อันนี้คือเด่นพิเศษ
ที่เพิ่นขีดไว้ให้พี่น้องบ่มันบ่หลายตัวพี่น้องอู้น่ารุ่น
ครับ อืมเลขสีมีอยู่
สี่หาง
สี่หาง
แม่นครับ
เป็นได้ทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
โอกาสมาได้ทั้งสองนะครับเอฟ
แต่แต่ว่าถ้าเกิดซื้อหมดนี่เปอร์เซ็นต์ถูกเยอะใช่ไหมพี่
ซี ครับ โอ้คัน
จักคู่ค่ะ
ว่าพลาดนะ
อืมคันคัน
บ่พลาด
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคู่
ซื้อเบิร์ดนี้ครับ โอกาสพลาดมีหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครับ
บ่บ่บ่หนึ่งเปอร์เซ็นต์บ่ต้องเอาไว้ครับบ่ต้องจงเลย
บ่ต้องเอาไว้บ่เต็มร้อยเล่นบ่โอ้โอกาสพลาดนี่ไม่มี
แม่นครับ บ่มีเลย
อืม
เอาพิจารณาดูนะครับเอาเป็นแนวทางนะครับผม
อ่าอันนี้เป็นแนวทางเลขสูตรของบ่าวนอนนาครับ
ถ้าผู้ใดตัดเก่งก็ตัดเอาเบิ้ง
เออ
ชุดเต็ม
บ่าวทุ่งนาครับ
ครับ
นี่คือนี่นี่คือชุดเต็มพี่น้อง
เอาบ่าวทุ่งนาดิ บ่าว <laughs> บ่าวนอนนาบ่าวทุ่งนานะครับเนาะเอฟ
นี่นี่คือชุดเต็ม
ซี ครับเออตั้ง
ใกล้ใกล้มือใกล้ใกล้เว้นเฮาสิมาหาเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
ครับ
ให้เพิ่นตัดลงให้อีก
ครับมือแหลกแหกหมานเข้ามา
มือแรกแหกหมานเฮามาหาเพิ่น
ก็ว่าคลิปแรกทั้งทีมงานกับอะไรเนาะครับเนาะ
ครับ
ที่เข้ามานี่เอากลับมาพ่อบ่าวนอนนาโดย
ครับผม ทุ่ง
ทุ่ง
บังเอิญ
นา
นา
เอาบ่าวบ่าว
โอ้ยบ่าวนอนนา
บ่าวยังก็
บ่าวทุ่งนา
บ่าวทุ่งนาเนาะครับเนาะเอานอนจะเป็นแล้วมันง่ายกว่ากันไหม <laughs> เออ
นอนก็นอนลงไปยังที่
เออบ่าวนอนนาเนาะ
นอนก็นอนเราอย่างเออนอนนาล้นแล้ว
มักนอนนาติพ่อ
เออนอนนา
เลขสูตรเต็มเพิ่นมาตัวนี้ล่ะพี่น้อง
สูตรเต็มมาอ่าเพิ่น
ขีดแดงๆนี่ก็คือ เด่นพี่น้อง
ครับอ่า
วิ่งสามวิ่งสี่วิ่งห้า
ที่ที่เพิ่นจัดให้นั่นเป็นชุดใหญ่ครับแต่ว่าตัดออกมาแล้วมีอยู่แค่สี่หางครับ
คือตัดแล้ว
เอฟซีครับ
แม่นครับ
เนี่ยตัดแล้วเนาะ
อืม
อืมตัดแล้ว
อ่าตัดแล้วนะครับมีอยู่สี่หางครับ เอฟ ซี
ยังบ่ได้ตาย
อืมแม่นอันนี้เรียกลายตา
ครับ
หลายเพิ่นถึงจะว่าหลายเนาะบ่แม่น
ตัดแล้ว
บ่าว
เทศให้เต็มมาซื้อครับ
นอนนาหรือบ่าวทุ่งนานะครับ
อันนี้เพิ่นเฮ็ดให้เต็มๆเลยนะพี่น้อง
เออบ่าวนอนนานั่นแหละเอ้า
เพิ่นให้เฮ็ดให้เต็มๆเลยวันนี้
เดี๋ยวใกล้ๆเราจะมา
ให้เพิ่นตัดออกให้
ย้ำอีกรอบ
เออแม่นเออ
ว่า จะมีเพิ่มหรือจะมีตัดออกนะครับเนาะ
อาจจะเออจะมีเพิ่มหรือสิตัดออกเพราะว่าให้เพิ่นมั่นใจกว่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่งเฮา
มีเรียนสาม
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ตัวขันครับนี่ก็เป็นตัวเลขที่บ่าวทงหน้าเพิ่นให้มางวดก่อนแม่นบ่ครับพี่น้องเพิ่นให้มาหกเก้าหกสองหกศูนย์แล้วก็เลขเก้าสองเก้าสามพี่น้องมันก็มาเข้าเก้าสองของเพิ่นเต็มๆพี่น้องวันนี้แอดเองก็เลยไปทำ YouTube เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เพิ่นมาแล้วพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับเฮามาเบิ่งพอดีโทรศัพท์แอดเองมาหันมันมีปัญหาพี่น้องก็เลยเดี๋ยวมาเฮ็ดอยู่บ้านมาบอกมาจากันอยู่บ้านนี่พี่น้องสูตรนี้เพิ่นให้มาแล้วพี่น้องงวดนี้งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่พี่น้องอันนี้คือสูตรเต็มพี่น้องนี่คือสูตรเต็มครับสูตรเต็มครับพี่น้องตัวนี้สูตรเต็มสูตรเต็มเลยเพิ่นเฮ็ดมาแต่ละหลักแต่ละหลักแต่ละหลักออกมาให้พี่น้องแต่ว่าไอ้ตัวขีดแดงๆนี่พี่น้องถามว่าวิ่งตัวไหนงวดนี้เราบอกได้เลยว่าวิ่งสามวิ่งสี่วิ่งห้าวิ่งสามวิ่งสี่บนล่างตัวนี้คือสูตรบนล่างพี่น้องนี่คือสูตรเต็มเลยได้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับนี่คือสูตรเต็มบอกให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านให้เข้าใจนะครับเลขมันหลายตัวย้อนหยังย้อนว่าสูตรเต็มบ่ท่านได้ตัดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับแต่ว่าเพิ่นให้เด่นมาก่อนเด่นมาหาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปก่อนไอ้ที่ขีดใต้ไว้เนี่ยนะพี่น้องมีแปดสามแปดสี่สามหกศูนย์สามพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านกะ <coughs> บางหันโทรศัพท์แอดเองมันมีปัญหานะพี่น้องก็เลยได้ มาเฮ็ดอยู่บ้านเอาสูตรเพิ่นเขียนเพิ่นบอกบรรจาแล้วล่ะ นี่คือสูตรเต็มพี่น้อง กลางงวดหรือว่าไปอีกจักหน่อย เฮาสิไปให้เพิ่นตัดออกให้ระวังเลขหลายๆตัวนี่พี่น้องเลขหลายๆตัวนี่ครับพวกสิว่าเต็มอยู่นี่แหละพี่น้องเต็มอยู่นี่แหละ แต่ว่าบัดเนี้ย เฮาจะไปให้เพิ่นตัดออกให้พี่น้องหรือว่ามันตัดอยู่นี่มันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัว สิบสามตัว มันแม่นไหม หนึ่งสองสามสี่ห้า สิบห้าตัวพี่น้อง สิบห้าตัวตัดออกแล้วมันจะเหลือตัวใดเน้นๆงวดนี้พี่น้องฝากตอน เอฟ ซี ทุกท่านสูตรนี้พี่น้องครับ บอกได้เลยว่าพลาดยากที่สุดพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับสูตรนี้สูตรของบ่าวทุ่งนาเนี่ย พลาดยากครับ งวดเมื่อกี้ แอดเอง บ่ได้สัมภาษณ์เพิ่น เพิ่นให้มาตัวนี้มาลองสูตรเบิ่งก่อนพี่น้องเพิ่นกับเขามันกับเขาของเพิ่น ถ้าพี่น้อง บ่มักตัวใด ตัดออกครับตัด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 ออกคือว่าเฮาบ่มักหลักหกก็สิเฮาก็ตัดออกสินะพี่น้องนี่คือสูตรเต็มของเพิ่นพี่น้องงวดนี่งวดงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นี่แหละครับ หลักแปด เฮาบ่มักแปดหยังเฮาตัดออก หลักสามพี่น้อง เอฟ ซี บ่มักตัวไหนตัดออก เก้าหลักเก้าพี่น้องบ่มักตัวไหนตัดออกดูสินะครับหลักศูนย์พ่อแม่พี่น้องพี่น้องบ่มักตัวไหนตัดออก แล้วบัดนี้ถือว่าพี่น้องว่าให้อาจารย์หรือว่าให้บ่าวทงหน้าเพิ่นตัดให้แน่ แอดเองกะว่า โค้งสุดท้าย แอดจะไปเพิ่นตัดให้พี่น้อง ลาเฮามาลุ้นกันว่าเลขที่เพิ่นตัดออกมาแล้วน่ะ มันจะเป็นตัวใด เฮาจัง ได้ที่เด็ดกันพี่น้อง เข้าครับพี่น้องสูตรนี้ บ่าวทงหน้าเนี่ยบ่แม่นนิดหน่อยงวดพี่น้องแต่ว่า บ่เคยได้มีโอกาสนั่นก็จะเที่ย งวดนี้ก็เลยสองงวดงวดวางหันผ่านได้มาแล้วงวดนี้ก็เลยสิมาเป็นงวดที่สองเนาะพี่น้องเนาะต่องวดกันงวดที่สอง ขีดแดงๆนี่คือให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปหาซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนเนาะครับเนาะก็มีแปดสาม แปดสี่ สามหก ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ รับรองว่า สูตรนี้แน่นอนครับพี่น้องบ่พลาดครับหาตัวพลาดยากครับสูตรนี้ ให้พี่น้องลำลำรวยๆโชคๆมันๆครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ทิ้งท้ายด้วยว่าคำว่าลำลำรวยๆสวัสดีครับ